สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการอ่านไมโครมิเตอร์ค่าความละเอียด 0.001 นิ้ว นะครับ ไมโครมิเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถวัดได้ถึง 1 นิ้วนะครับนี่คือวัดได้สูงสุดนะครับวิธีการอ่านนะ ก่อนจะไปวิธีการอ่านเนี่ยเราต้องมาดูสเกลมันก่อนนะครับปลอกสเกลหลักปลอกสเกลเลื่อนนะครับว่าแต่ละช่องมันแบ่งออก กี่ช่องมัน ช่องละเท่าไหร่นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ แรกเลยนะครับเรามาดูที่ ปลอกของสเกลหลักนะครับปลอกของสเกลหลักเนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าจากเลข0ถึงเลข1เนี่ยมันจะถูกแบ่งออกเป็น4ช่องนะครับจาก0ถึงขีดที่1เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ 0.025 นะครับขีดที่2จะมีค่าเท่ากับ 0.050 นะครับขีดที่3จะมีค่าเท่ากับ 0.075 นะครับขีดที่4ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.100 นะครับถ้าถัดจากเลข1มามันก็จะเป็น 0.125 0.150 0.175 0.200 นะครับ 0.225 0.250 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับพูดง่ายๆก็คือมันจะเพิ่มขึ้นช่องละ 25 นะครับนั่นเองนะนี่คือสเกล ปลอกของสเกลหลักนะครับ ต่อมามาดูปลอกหมุน สเกลเลื่อนนะครับในปลอกหมุนสเกลเลื่อนเนี่ย มันจะถูกแบ่งออกเป็น25ช่อง นะครับเห็นไหมครับ0 5 10หมุนไปเรื่อย10 15นะครับ20 21 22 23 24 25นะครับ25ช่องนะใน25ช่องเนี่ยแต่ละช่องมันจะมีค่าเท่ากับ 0.001 นิ้ว นะครับเช่น จาก0นะครับตรงดูที่ตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับจาก0มาหาขีดที่1เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ 0.001 นิ้วนะครับขีดที่2ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.002 นะครับแต่ถ้าพอมาถึงขีดที่สมมุติว่าขีดที่10มันก็จะมีค่าเท่ากับ 0.010 นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือ ปลอกสเกลหลักแล้วก็ปลอกสเกลเลื่อนนะครับ ในการอ่านค่านะครับในการอ่านค่านั้นเราจะไปดู ในวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คือ ให้เรารู้ สเกลหลักแล้วก็สเกลเลื่อนว่ามันแบ่งออกเป็นช่องละเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ